รุกขกรเนี่ยค่ะเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการดูแลต้นไม้นะคะโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่นะคะรวมถึงการศัลยกรรมต้นไม้ด้วยนะคะก็มีความสำคัญตรงที่ว่า ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะกว่าจะกว่าจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรทีนี้ การที่เราได้ดูแลเขาให้อยู่เป็น ต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์อยู่บริเวณนั้นหรือว่าให้ความร่มเย็นในบริเวณนั้นเนี่ยได้นานขึ้นเนี่ยก็แล้วก็ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ภูมิทัศน์ตรงนั้นสวยงามขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เบญจพรแก้วอุทัยนะคะวิชาเอกเทคโนโลยีภูมิทัศน์และพืชสวนนะคะสาขาวิชานวัตกรรมเกษตรเพื่อความยั่งยืนคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ รุกขกรเนี่ยค่ะเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการดูแลต้นไม้นะคะโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่นะคะรวมถึงการศัลยกรรมต้นไม้ด้วยนะคะก็มีความสำคัญตรงที่ว่า ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะกว่าจะกว่าจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรทีนี้ การที่เราได้ดูแลเขาให้อยู่เป็น ต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์อยู่บริเวณนั้นหรือว่าให้ความร่มเย็นในบริเวณนั้นเนี่ยได้นานขึ้นเนี่ยก็แล้วก็ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ภูมิทัศน์ตรงนั้นสวยงามขึ้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะตอนนี้เราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของต้นไม้ใหญ่นะคะในเรื่องของการลดเรื่องของความร้อนในในบรรยากาศนะคะ ค่ะก็แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามให้กับพื้นที่ได้นะคะโดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในระดับโลกนะคะ ดูแลต้นไม้งานจริงๆงานดูแลต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีงานหลากหลายหลากหลายรูปแบบตั้งแต่การดูแลรากนะคะการตกแต่งศัลยกรรมต้นไม้ที่ได้รับบาดแผลนะคะแล้วก็การตัดแต่งอย่างถูกวิธีนะคะซึ่งถ้าพื้นฐานแล้วเนี่ยต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องมีการตัดแต่งดูแลอย่างถูกวิธี ก่อนที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าโตขึ้นเต็มที่แล้วก็มาตัดแต่งทีหลังซึ่งตัดแต่งทีหลังเนี่ยก็ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะทำงานหนักหน่อยถ้าเราได้ดูแลตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เขาเล็กๆเติบโตไปก็จะสวยงามขึ้นนะคะ ก็จะ ลดเรื่องของการดูแลที่ตัดแต่งใหญ่ๆน้อยลงหน่อยอะค่ะแล้วก็ลดเรื่องของการบาดแผลที่เกิดกับเขาอะค่ะ อยากจะเชิญชวนหน่วยงานราชการนะคะแล้วก็ภาคเอกชนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานภูมิทัศน์งานดูแลต้นไม้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลต่างๆเนี่ยนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลต้นไม้ใหญ่กับเมืองนะคะเพราะว่า จริงๆในพื้นที่แถบนี้นะคะแถบอันดามันของเราเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากถ้าเราให้ความสำคัญกับต้นไม้ใหญ่ในส่วนนี้เนี่ยเราจะช่วยให้เมืองของเราเนี่ยมีความเป็นพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะแล้วคิดว่าความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้จะช่วยให้ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็อันนี้อยากจะเชิญชวนแล้วอีกอย่างหนึ่งทางหลักสูตรเองนะคะตอนนี้ก็เราก็พยายามทำหลักสูตรระยะสั้นที่ส่งเสริมเรื่องของการดูแลต้นไม้ใหญ่นะคะเป็นหลักสูตรที่สามารถที่จะเก็บหน่วยกิตเพื่อที่จะเข้าเรียนในวิชาเอกได้นะคะในอนาคต ถ้าสนใจที่จะร่วม ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลต้นไม้ใหญ่นะคะก็ประสานงานมาได้ที่ทางวิชาเอกเทคโนโลยีภูมิทัศน์และพืชสวนนะคะอาจารย์เบญจพรแก้วอุทัยหรือว่าติดต่อมาทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้ค่ะ